สวัสดีครับหลังจากที่เรารีวิวไปแล้วนะครับก็คือตัวโปเกมอนตัวนี้นะครับน่ารักมากๆเลยที่เคยดูกันนะครับ วันนี้ลุงมีอีกตัวหนึ่ง มาให้ได้ดูกันนะครับ ในของเล่นชุดเดียวกันนี้แหละที่ซื้อมาเพิ่มอีกตัวนะครับ ตัวนี้ใครมีแล้วบ้างเอ่ยนะครับบางคนก็บอกว่ามีหลายตัวแล้วนะครับที่คุยๆกันมานะครับวันนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวต่อไปที่ลุงมี แล้วเรามาเจอกันตัวที่ลุงมีนะครับ ก็จะอยู่ในถาด ทอฟฟี่ช็อกโกแลตเหล่านี้นะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ ช็อกโกแลตเหล่านี้ มาจากประเทศอังกฤษนะครับอ่าให้ดูสีสันเขาก่อนนะเจอละนี่ง่ายช็อกโกแลตน่ากินเนาะ แต่ว่าตัวที่เราดูกันก็คือตัวนี้นะครับนั่นก็คือตัวมิว แกะกันเลยแล้วกันนะครับ ขอใช้ขนมทอฟฟี่เหล่านี้เป็น อ่าเป็น background เนี่ยนะครับผมนี่คือตัวมิวนะครับด้านหลัง ก็จะบอกว่า รายละเอียดก็คือฟิกเกอร์โปเกมอนคละแบบนะครับสำหรับเด็กสามขวบขึ้นไปนะครับ อาจจะมีว่า ตัวอย่างว่ามีแบบไหนบ้างนะครับเอาเรามาแกะเจ้ามิวของเราแล้วกัน ตัวมิวของเราก็คือตัวนี้นะครับ สายตา น่าเอ็นดูนะครับ มีดวงตาสีฟ้านะครับถ้าดูแบบนี้นะครับ หางเขายาวดีนะครับ เท้าก็จะเป็นเหมือนกระต่ายนิดนึงไหม เวลายืนเขายืนไม่ได้นะ เขาก็จะล้มต้องเอาไปนั่งเล่น ต้องเอาไปยืนพิงกับบางอย่างนะฮะนี่ โอเคเรา เห็นกันแล้วสองตัวนะครับ ใครสะสมตัวไหนเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ก็คือคุณพ่อเป็นคน